นี่คือน้ำผึ้งที่ได้รังนี้ครับ นี่ครับ รังสวยสมบูรณ์ น้ำผึ้งได้เต็มโคมเลยครับ นี่เป็นโคมที่สองที่ได้ครับ รังนี้ได้ทั้งหมดสองโคมครับ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้เรามาจับผึ้งครับ ผึ้งรังนี้ก็ตั้งอยู่ริมสระครับ นู่นครับ ด้านหลังเป็นสระน้ำ สระน้ำนี่ก็ประมาณสัก 10 ไร่อยู่ครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดลุ้นด้านในครับ ว่าด้านในจะมีน้ำผึ้งหรือไม่ครับ พ่นควันเหมือนเดิมครับ ก่อนเปิดก็ต้องพ่นควัน วันนี้อากาศก็มืดฝนเล็กน้อยครับ นี่ครับ รังสวยอยู่ครับ รังนี้ ช่วงนี้ผึ้งน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนช่วงเดือน 4 เดือน 5 ครับ ช่วงเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 ช่วงนั้นผึ้งน้ำจะดีครับ ช่วงนี้น้ำก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้ครับ ก็เราก็ทำการจับกันได้ครับ ถึงรังไม่ค่อยสวยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ นี่รังนี้ก็เข้าอยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วครับ น่าจะประมาณสัก 4 เดือน 4 เดือนกว่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราทำการตัดกันเลยครับ ชิ้นที่ 1 ครับ แบ่งครึ่งครับ นี่ครับ ปิดตา ปิดตามีน้ำผึ้งอยู่บ้างครับ ครึ่งที่สองครับ น้ำผึ้งไหลเยิ้มเลยครับ นี่ครับ ปิดตาสวยครับ แบ่งครึ่งครับ ปิดตาขาวๆ สวย ปิดตาขาวๆ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ ถ้าใครต้องการน้ำผึ้งก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ 0817471800 ครับ ทางเฟซบุ๊กบ่าวมลฟาร์ม ไอดีไลน์ MON1800 ครับ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ นี่ครับ ขาวๆ สวยๆ ครับ น้ำผึ้งขายอยู่ขวดละ 350 3 ขวด 1,000 บาทครับ สามารถส่งได้ทั่วประเทศครับ ขวดขนาด 700 ml ครับ หรือน้ำหนัก 1 กิโลครับ ขาวๆ สวยๆ ครับ ออกมาแล้วครับ ขาวสวย น้ำผึ้งทั้งแผ่นเลยครับ น้ำผึ้งไหลเยิ้มเลยครับ แต่ละแผงแต่ละชั้น ขาวๆ สวยๆ ครับ ในการเลี้ยงผึ้งโพรงของเราครับ เราไม่มีการให้อาหารแก่ผึ้งครับ ผึ้งจะหาน้ำหวานในธรรมชาติเองอะครับ ดังนั้นน้ำผึ้งที่ได้ก็เป็นน้ำผึ้งในดอกไม้ป่าในธรรมชาติอะครับ แผงนี้ก็ขาวสวยครับ ค่อนข้างดุครับผึ้งรังนี้ ต้องพ่นควันเยอะนิดครับ ดุรังนี้ แผงต่อไปครับ ตัดหัวน้ำครับ ครับ ขาวสวยครับ แบ่งครึ่งครับ ปิดตาสวยครับ รังผึ้งจุดนี้เป็นรังไม้ทั่งเหมือนกันครับ นี่ก็อายุ 6 ปีแล้วครับ ก็สภาพยังประมาณสัก 90% ครับ มีร่องรอยที่ว่าหนอนผีเสื้อกินรังบ้างครับ พอดีรังผึ้งของเราเป็นหนอนเลยเราก็ไม่ได้มากวาดนะครับ ไม่ค่อยได้มากวาด ถึงหนอนผีเสื้อมันก็กัดรังผึ้งของเราครับ ก็เป็นรอยบ้าง รอยหนอนผีเสื้อลงครับ แผงต่อไปครับ แบ่งครึ่งครับ นี่ก็เป็นน้ำผึ้งทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ ก้อนใหญ่ๆ แผงสวยๆ เลยครับ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ ปิดตาขาวสวยครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อนเท่านี้ครับ ชั้นหนึ่ง ตัดหัวน้ำครับ ขาวๆ สวยๆ ครับ เนี่ยครับ ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับ ปิดตาสวย แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อน นี่ตัวอ่อนครับ ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับ ปิดตาสวยเหมือนกันครับ เอาโคมล้วนมาใส่ตัวอ่อน เนี่ยปิดตาสวยๆ ครับ นี่ก็ประมาณสัก 4 เดือน 3 เดือนกว่า 4 เดือนครับ มีโอกาสเดียวใส่กรง ผึ้งเข้าอยู่ 3 เดือนกว่า 4 เดือนครับ ได้รังแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ หัวน้ำสวยๆ ครับ ตัดหัวน้ำครึ่งที่สองครับ นี่ครับ ปิดตาสวยหนาครับ นี่แผ่นนี้ก็เป็นหัวน้ำทั้งแผ่นเลยครับ ไม่มีตัวอ่อนปนนิดเดียวครับ เดี๋ยวเราตัดออกมาทั้งแผ่นเลยครับ แผ่นนี้ก็หลุดออกมาแล้วครับ หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้วครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์ครับ เต็มแผ่นเลย นี่ครับ ความสวย ความสมบูรณ์ ความของธรรมชาติที่ทางบ่าวมลฟาร์มอยู่ครับ น้ำผึ้งไหลเยิ้มเลยครับ แผ่นนี้ก็น้ำผึ้งทั้งแผ่นเหมือนกันครับ จับออกมาแล้วครับ ขาวสวยอุ่มเลยครับ แผ่นนี้เป็นครึ่งกิโลครับ น้ำผึ้ง สวยๆ ครับ ขาวๆ สวยๆ เดี๋ยวสองแผ่นนี้เราไว้ครับ ไว้เพื่อให้ผึ้งของเราอยู่ต่อครับ วิธีการจับผึ้งโพรงใส่รังนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ